รายการพระมีจำนวนมาก
สวัสดีพี่น้องครับวันนี้เราพามาไหว้หลวงพ่อพระไสยนะครับพี่น้อง
เราจะบอกแค่รุ่นว่ามี รุ่นบารมีพ่อสามบารมีแผ่บารมีเพิ่มบารมีถึงกำเนิดแทนคุณ เหล่านี้เป็นต้น
อันนี้ ตามศรัทธาเลยใช่ไหมครับ
นะส่วนจะมีขนาดไหนราคาไหนเนี่ย
ยี่สิบบอกครับ อ๋อ
คุณโยมไปดูดู
สาธุพี่น้อง
นะไปด
พาไปไหว้หลวงพ่อพระไสยครับ
ูที่ ตู้บริตู้โชว์
วันนี้เรามากับน้องกุ้งธินกร
ไปดูตู้โชว์ ตรงนั้น
พาพี่น้องไป
ญาติโยมนะ
เฮ็ดบุญโอ้คนหลายแห่งพี่น้อง
นี่ก็คือเรื่องของ
ตอนนี้หน้าเวทีไม่มีที่ปูสาดแล้วนะครับเพราะว่าคนเยอะมาก
การไปบูชาวัตถุมงคล
คนหลายจะไม่หมองปูสาดกับมือนี้
ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ในมหาสงกรานต์
ถ้าเอาพี่น้องเอาบุญมาฝากพี่น้องครับ
อีสานหนองคายส่งพ่อส่งน้ำหลวงพ่อพระไสย
เอาขวดไป
ประจำปีพุทธศักราช
ฮะ
เอาขวดไปตักน้ำไปเป็นน้ำมนต์เลยบ่
สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดในปีนี้
โอ้มันมีกล่องพร้อมตัวนี้
เป็นปีที่สำคัญ เป็นปีมหามงคลด้วย
สาธุพี่น้อง
ในโอกาสในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา
ลง
หกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาพระบาทสมเด็จ
ขอบคุณมาก นะครับที่เรา
โอ้มาสอนคนหลายให้
พระเจ้าอยู่หัว
ดู
นะ
ดู
และเป็นวันที่
กีฬาของพรุ่งนี้มีกีฬาคุณโยมนะครับกีฬา
ทาง องค์การสหประชาชาติ
เดี๋ยว
ยกย่องให้
คนหลายให้พี่น้อง
งานสงกรานต์ประเทศไทย
กีฬาคุณโยม หนองคาย
เป็น
เดี๋ยว
มรดกทางภูมิปัญญาที่แตะต้องไม่ได้
คุณนะครับวันนี้เป็นเทศบาล
นะ ทางภูมิปัญญาที่แตะต้องไม่ได้คืองานมหาสงกรานต์เป็นที่โทรทัศน์ทั้งสิบเอ็ด
พรุ่งนี้นะครับ
ทั้ง
ก็
ไลฟ์สด ทั้งระบบเสียง
เยอะนะครับ
นะของหลวงพ่อพระไสยเราเนี่ยก็ได้ไปเป็น ไปเป็นขบวน หนึ่งในสิบหกขบวนสำคัญสำคัญ
กุ้ง หมุนให้เนี่ย
ที่เป็นมรดกโลกโยม
หมุนหมุนให้โลดหมุนโลด
องค์การสหประชาชาติยกย่อง
โอ้ คนรอพระจันทร์
นะฉะนั้นวันนี้ คุณโยมเดินทางมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อพระไสยแล้ว
สา
อีกไม่กี่วันท่านก็จะอัญเชิญหลวงพ่อขึ้นประดิษฐานภายในพระอุโบสถ วันที่สิบแปดเมษายนจะเป็นพี่น้องสาธุชนที่เป็นชาวไทยก็ดีชาวลาวก็ดี
พาพี่น้องไปกราบองค์ อยู่ข้างในนะครับพี่น้อง
หรือชาวต่างชาติ
โอ้
สาธุนะครับ
นะ
ให้หมอนะครับ
ไม่ได้เอ่ยว่าเป็นชาติใดๆก็ตาม
หมอ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณลูกชายด้วยขอบคุณหลานชายด้วยครับขอบคุณมากลูกนะครับดูแลพ่อแม่นะครับอย่าให้พ่อแม่ดื้อนะครับอย่าให้พ่อดื้อนะครับ
หรือพี่น้องชาวไทยที่
พ่อคิดอยู่พ่อ
มื้อนี้ล่ำเรือง ล่ำเรืองหยังก่อนมื้อนี้
แรงหลักครับ โอ้พระธาตุพนมพอดี
ขอบคุณครับท่านหลานครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับนะครับ
ขอพ่อพระธาตุพนมพร้อมบ่
ขอบคุณลูกนะเอาตัวอย่างพ่อลูกนะพ่อเก่ง
วันนี้ลำเรื่องแรงรักแรงอธิษฐานครับพี่น้อง
เอาตัวอย่าง ตัวอย่างพ่อเลย
งานได้รับ
นะครับ
ได้รับถวายองค์หลวงพ่อพระไสย
กับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ
แม่น มื้อนี้ ถือว่าเป็นโอกาสดีครับ
ต่างหูด้วยนะครับ นะครับ
หาเลี้ยง
ขอบคุณครับ
ของครอบครัว
ดูแลกัน
ในมาล่ำ ถวายองค์หลวงพ่อพระไสยครับมื้อนี้
โอ้ครับดู น้องถือ
ขอมาขอกราบกันเลยมากราบขอพรขอบารมี
นะครับเอาขอบคุณมากนะครับดูแลกันนะครับก็เป็น
คุ้มครองปกปักรักษาให้ร้องให้ล่ำ
ผู้ดูแลนายกหรือ
ม่วนๆให้พี่น้องเฮาได้ฟังบ่ว่าสิเป็นฟังไทยฟังลาวร่วมมาเบิ่งระเบียบวาทศิลป์ในมื้อนี้ ให้พี่น้องเฮาได้ม่วนได้ยินนำกันครับสาธุ เอาบุญมาฝากพี่น้องเฮาพร้อมครับ ถ้าจะไปกราบหลวงพ่อพระไสยครับพี่น้อง โอ้บุญฮอดบุญมาจอดถึงในมื้อนี้เฮา มาฮอดจอดถึงครับ จวด สาธุ ส้มเย็นแท้มื้อนี้เฮา ถ่ายรูปถ่ายรูปบ่ ถ่ายรูปนำบ่ เดี๋ยวจะนั่งถ่ายก็ได้ สาธุ สาธุพี่น้อง ส้มเย็นส้มเย็น ถวายผ้าห่ม
โอกาสดีพี่น้องได้มา
เฮ็ดบุญนำบ่ เพื่อไหว้พระจั่งมาหยอดบุญเนาะ ผู้ใดเขาเจ้านั่งไหว้ เอาบุญมาฝากพี่น้องครับ ครับพี่น้องหลังจากที่กราบนมัสการองค์หลวงพ่อพระไสยแล้วเราก็สิ พาพี่น้องมาเฮ็ดบุญนะครับบัดนี้ ถวาย อันนี้ก่อนนะครับ เฮ็ดบุญถวายผ้า อันนี้นำเพิ่น ครับ ถวายผ้านะครับอันนี้ ถวายผ้า เพื่อพี่น้องนำเด้อพร้อม อ่าแฟนคลับแฟนเพลงแล้วก็ครอบครัวพร้อม เอฟ ซี ระเบียบ วาทศิลป์ ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เอาบุญมาฝากนะครับ เนี่ย แล้วก็แล้วก็ เอฟ ซี ระเบียบวาทศิลป์ทุกคนเอาบุญมาฝากพี่น้องนำกันครับ พี่น้องให้มาพี่น้อง อ่า เอฟ ซี เฮาแฟนคลับพี่น้องพ่อแม่เอื้อยน้อง อันนี้มาเฮาก็มีโอกาสมาเฮ็ดบุญนำกันนะครับพี่น้อง หยอดตู้นำกันครับ แล้วก็ หยอดทุกตู้ไปเลย อันนี้ผ้าห่มพระธาตุ เอา ผ้าห่มพระธาตุ แล้วก็ฝั่งนี้ บูชาระฆัง
เวลาในการบทสมองค์หลวงพ่อพระไสย
ระฆังลูกละยี่สิบบาท
การสมโภชองค์หลวงพ่อพระไสย คุณพ่อคุณแม่ที่รักและเคารพ การถวาย
จ้างระฆังจากสองลูกกัน
ผ้าห่มพระธาตุอรหังเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของท่าน บนผ้า
พี่น้องไป ให้ระฆังพร้อมครับ เฮ็ดบุญระฆังนำเพิ่น ของระฆัง ให้ชื่อเสียงโด่งดังให้เสียงร้องเสียงรำม่วนๆคือเสียงดังระฆังเด้อพี่น้องเด้อ ชึบ
รอบพระโกศล รอบพระคา
นี่เพิ่นเขียนชื่อพร้อมพี่น้อง บ่ได้เขียนชื่อเด้อพี่น้องเขียนชื่อคราวหนึ่งครับ ชื่อเสียงโด่งดังมีคนฮักคนแพงหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยพี่น้องเราหลังจากที่มาเฮ็ดบุญแล้วนะครับ ครับเข้าหลังเวทีครับพี่น้องมื้อนี้พ้อกันมื้อนี้อยู่ที่ วัดโพชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายหรือว่าวัดหลวงพ่อพระไสยเฮาครับฟังลำนำกันสอดแจ้งกำลังใจระเบียบวาทศิลป์ในมื้อนี้ครับผม มาเด้อพี่น้องเด้อมาเอาบุญ สงกรานต์นำกันแล้วก็ ฟังลำสอดแจ้งไปกับระเบียบวาทศิลป์นำกันครับมื้อนี้พี่น้องขออนุญาตล่ำลาคลิปนี้เด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามรับชมสำหรับโบวัชระแฟนเพจและก็ อ่าช่อง YouTube โบวัชระ Official ด้วยนะครับพี่น้องพ้อกัน บนเวทีครับไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ